น้องกาย
ครับ
ไปเห็นเขาเล่นเกมเกมหนึ่ง เขาเชือกมัดขาแล้วก็มัดที่มือ
ครับ
นะมัดที่มือมัดให้แน่นเลย
โอเคครับ
แล้วก็เขาเอาผ้าคลุมมือ แล้วก็แก้เชือกออกแป๊บเดียวเลย
จริงเหรอ
มือหลุดออกมาได้ไอ้หนูทำได้ปะ
ทำได้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
อ้าวหนูไปฝึกมาไง เอ้ยเอาผมว่าจะทำให้ดูอ่ะเอามาเอาพี่ก่อนนะ
No, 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 no.
ทำไม เอาคำงั้นเลยเหรอ มัดขาอย่างนี้เหรอลูก
โอเคครับ
มัดขาที่ผมเห็นก็ทำแบบนี้ แล้วก็เอา
เอามาใส่
เอาใส่แล้วก็ผมก็มัดเชือกเลยนะ
ใช่
ผมมัดแน่นเลยนะ
เฮ้
อ้าว อีเนี่ยอีเนี่ยจะแก้ออกได้ให้มันรู้ไปสิวะ <laughs> นี่เนี่ยจะแก้ออกได้ให้มันรู้ไปแล้วก็เอาผ้าคลุมเหรอ
ดีอะไร
อ้าว แก้ออกเลย
หนึ่งสองสาม
มันจะทำได้หรือ เฮ้ย มือใครวะ เขาทำได้ไงอ่ะ มือหนูเปล่า <laughs> โอ้ยมันจะมัดเร็วขนาดนั้น ดูสิ ได้ยัง เอ้า เฮ้ยเหมือนเดิมเนี่ยทำไมถึงทำได้อ่ะ เอ๊ะไม่ใช่มั้ง มันมัดแน่นเปล่าวะลองใหม่อีกทีสิ เอาสองรอบไปเลยไหม ผมเอาสองรอบเลยนะ
น้ำตาไหล
<laughs> น้ำตาอายสิไหล มาจะสักแค่ไหนวะ เหงื่อเหรอ
เฮ้ยน้ำตาไหล
เอา ยัง
เอาเลย
ปึ๊บ แก้ไปเถอะแน่นตึ๊บตอนเนี้ย ไม่มีทางทำได้
No, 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 no.
มือใครอ่ะ มือใคร ขำอะไร ใช่หรือ ไม่ใช่มั้ง เอ้า ก็แน่นเหมือนเดิมนี่ว่ะ หลุดได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อมันจะเป็นไปได้เนาะเอาลองแก้อีกทีดิเอาแก้อีกทีเอาไม่ได้แล้วผมมัด แน่นแล้วไม่ได้แล้ว
มือ น้อง
เอ้ย โอ้ เออ